อำเภอบางพลีครับเปิดงานประเพณีรับบัวประจำปี 2568 เป็นการสืบสานอัตลักษณ์ท้องถิ่น ประเพณีหนึ่งเดียวในโลก แห่งเดียวในประเทศไทย สืบสานประเพณีท้องถิ่นของอำเภอบางพลี นายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานเปิดงานประเพณีรับบัวประจำปี 2568 ที่วัดบางพลีใหญ่ ในพระอารามหลวงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อสืบสานประเพณีท้องถิ่นของอำเภอบางพลี รวมถึงเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนการท่องเที่ยวของจังหวัดสมุทรปราการ สำหรับประเพณีรับบัวครับ เป็นประเพณีเก่าแก่นะครับที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณของชาวอำเภอบางพลี แสดงถึงความมีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อคนต่างถิ่น ที่อพยพเข้ามาอาศัยอยู่ในอำเภอบางพลี และแสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิต ความผูกพันกับสายน้ำของชาวอำเภอบางพลี ที่มีมาตั้งแต่อดีตกระทั่งถึงปัจจุบัน ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีครับ ประเพณีรับบัวอำเภอบางพลีได้รับการประกาศเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ โดยกระทรวงวัฒนธรรม ประเพณีรับบัวนะครับจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีโดยในวันขึ้น 14 ค่ำเดือน 11 ซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ 6 ตุลาคม 2568 จะมีการอัญเชิญหลวงพ่อโตจำลองลงเรือแห่ไปตามลำคลองสำโรงนะครับ เพื่อให้ประชาชนที่อาศัยบริเวณสองฝั่งคลอง และที่มาร่วมพิธีได้ร่วมสักการะบูชา โดยการโยนดอกบัวลงไปในเรือที่องค์หลวงพ่อโตประดิษฐานอยู่ มีความเชื่อกันนะครับว่าถ้าสามารถโยนดอกบัวลงไปในเรือที่องค์หลวงพ่อโตประดิษฐานอยู่ได้เนี่ยอธิษฐานสิ่งใดไว้ก็จะประสบความสำเร็จดังหวังทุกอย่างครับ สำหรับหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะสมัยสุโขทัยครับ ลักษณะเนี่ยเบิกเนตร ขัดสมาธิ ขนาดหน้าตักกว้าง 3 ศอก 1 คืบ ตามตำนานครับกล่าวไว้ว่าประมาณ 200 กว่าปี หลวงพ่อโตลอยน้ำมาจากทางเหนือ พร้อมหลวงพ่อพุทธโสธรและหลวงพ่อบ้านแหลม โดยหลวงพ่อโตลอยเข้ามาตามคลองสำโรงครับ ชาวบ้านได้อัญเชิญขึ้นประดิษฐานณวัดบางพลีใหญ่ในพระอารามหลวง เป็นที่เคารพบูชาของจังหวัดสมุทรปราการ และจังหวัดใกล้เคียงด้วย